อะไรแล้วครับ
ฮอนอคู่ครับ เขียนเสร็จแล้ว เขียนเสร็จแล้ว
เก่งมากเลยครับ เขียนตั้งแต่ตัวอะไรครับ
กอไก่ กอไข่ กอขวดกอควาย กอคน กอระฆังงองู จอจานจอทิงจอช้าง ตอโซ่ ตอกระเชอ ดอหญิง ตอสตา ตอประดักทอฐานทอดำมันโทอพุเท่า นอเนน ตอเด็ก ตอเต่า ตอสูง ตอทหารตอธงนอหนู บอ บอแมงไม้ บอปลา พอพึ่ง ฟอฝา บ้านรวยอะไร
ปอพาน
ปอพาน อะไร
ฟอฟัน
ปอฟัน ปอสำเภา มอมารอยักษ์รอเรือ รอลิงวอแหวนทอทลาทอฤาษี ทอเถือทอหี ตอจุฬาออ่างอโลฮู
จบไปยังครับ
จบแล้วครับ
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อน้องชินครับ